ดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับอ่า คลิปนี้จะเป็นคลิป ไขข้อข้องใจนะครับ เกี่ยวกับไส้เตานะครับ ที่หลายท่านสงสัยถามกันเข้ามา เนาะไส้เตาเราก็จะให้เห็นมีสองแบบนะครับ มีแบบ แบบที่เราคุ้นเคยก็คือแบบซุปเปอร์ซันแบบมีท่อแก๊สก็คือเป็นท่อ ท่อกลมขนาดสี่นิ้ว ท่อแก๊สขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ ส่วน นั่นแหละที่สงสัยกันมากๆเลยก็คือจะเป็นตัวนี้ครับ นี่ ท่อไส้กลางเดี่ยว อันนี้จะเป็นท่อขนาดห้านิ้วนะครับ ที่หลายท่านสงสัยกันมาว่า มันต่างกันยังไง ต่างกันที่ตรงนี้ครับเนี่ยไส้กลางเดี่ยวมันจะมีท่อมีมีเจาะ รูระบายแก๊สตรงนี้เลย ที่ที่ท่อ ที่ที่ที่โคนท่อใกล้ก้นถังนะครับ เนี่ย นะครับเรา อยู่ประมาณนี้ซึ่งเจ้าไส้กลางเดี่ยวเนี่ย จะทำหน้าที่เป็น เป็นห้องเผาไหม้ในตัว นะครับ มันมันดีตรงที่แบบนี้ก็คือมันสามารถถอดแยกได้ มันทำให้ เราสามารถตรวจสอบเตาของเราได้เรื่อยๆ ถ้าชิ้นส่วนไหนชำรุดก็สามารถเปลี่ยนได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยน ทั้งหมดนะครับเนี่ยมันมันมีดีตรงนี้เลยไม่เหมือนแบบนี้แบบนี้คือบังคับให้เราเชื่อม เชื่อมติดนะครับแบบนี้นะครับ เชื่อมติดถังซึ่งถ้าใครซื้อไปแล้วไม่มีความชำนาญในด้านการเป็นช่างพอพอมัน มันชำรุดเสียหายไปก็ไม่สามารถที่จะซ่อมเองได้ แต่ถ้าใครเป็นช่างไม่ยากไม่ใช่เรื่องยาก นะครับ แบบนี้จะสะดวกดีตรงที่ว่ามันได้มันแยกชิ้นส่วนได้อย่างที่กล่าวนั่นแหละนะครับ อ่ะ อ่ะ หลายท่านกำลังจะสร้างเองอ่ะ ให้ดูไว้เป็นแนวทางเลยถ้าถ้าสมมติว่าท่านมีท่อ ท่อห้านิ้วนะครับ ท่านจะต้องเจาะรูขนาดไหน ไอ ไซส์นี้เนี่ยได้ผ่านการทดสอบไปแล้วว่ามันได้ผลจริงนะครับ ท่านอ้างอิงไปตามตามตามไอ้นี่ของผมเลยก็ได้ ของผมนี่จะเจาะรูขนาดนี้นะครับก็คือ อ่าแบ่งเป็นท่ออ่า อ่า วัดอ่าท่อนี่เป็นเม็ดหนึ่งนะครับอ่าวัดวัด เดี๋ยวนะ ก็คร่าวๆวัดมาประมาณเนี่ยครับ วัดขึ้นมาจากข้างล่างแปดเซนเป็นระยะแหวนนั่งนะครับ รูล่างนี่ก็จะเป็น จะเป็นรูสำหรับไว้ดูไว้ให้อากาศเข้าแล้วก็ไว้ให้ดู ดูก้อนถ่านเชื้อเพลิงที่เราหย่อนลงลงจากไส้ด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยข้างล่างจะเชื่อมเป็นตะแกรงนี้เพื่อรับรับไม้ที่เราทำเชื้อเพลิงอ่ะ เราค่อยๆหย่อนไปทีละท่อนนะครับ เราจะดูว่ามันหมดหรือยังก็คือดูจากช่องมองตรงนี้ นะครับ ถ้าว่าเออมันเป็นขี้เถ้าเป็นละร่วงหล่นลงไปก็ก็หล่นไปส่วนที่เหลือเหลือเท่าไหร่พอใกล้หมดเราก็ดูจากช่องนี้ใกล้หมดแล้วก็เติม ชิ้นใหม่เข้าไปนะครับอ่า ระยะก็คือประมาณนี้แหละครับเนี่ยเท่าที่เห็นนี่แหละ ก็จะมีสองแถวรูล่างจะใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่า จำเป็นต้องให้อากาศมันเข้าดีๆหน่อยรูบนก็ อ่าวัดมาอ่ะเอามาดูใกล้ๆท่าน save save ไว้ดูเลย อ่า วัดมาสามเซนเป็นศูนย์กลางแถวแรก แล้ววัดขึ้นมาอีกสามเซนอ่ะระยะมันจะอยู่ที่หกเซน แถวแรกศูนย์กลางสามเซนแถวสองศูนย์กลางหกเซน แปดเซนอยู่ระยะแหวนนะครับ อ่าพอวัดจากระยะแหวนขึ้นมา อ่าสามเซนครึ่ง สามเซนหรือสี่เซนก็ได้ครับขึ้นจากนี้ไป แล้วก็ระยะห่างระหว่างช่วงตัวมันก็คือสี่เซนนะครับ ของผมนี่เจาะรูรอบรูเนี่ยจะเป็นสิบสองรู สิบสองรูสองแถวก็เลยเป็นยี่สิบสี่แต่ขนาดรูผมเจาะอยู่แค่ เอ่อ หกจุดห้า ไม่ใช่หกจุดห้าสิเจ็ดจุดห้า จะเป็นไซส์นี้ อ่ะตัวตีเจ็ดจุดห้าเท่าตัวนี้นะครับ นี่คือขนาด เจ็ดจุดห้า เนี่ยนะครับ ยี่สิบสี่รู ถามว่าเราจะแบ่งรูยังไงอ่าอย่างนี้นะครับเนี่ยท่านให้ท่านทำไม้แบบอย่างนี้ เนี่ยวาดเป็นวงกลมขนาดท่อเห็นไหมเห็นไหมครับผมขีดเป็นตารางอย่างนี้ปุ๊บ เนี่ยแล้วก็ mark mark ที่ที่ที่รอบๆท่อเลยว่าหนึ่งรูสองรูสามรูก็คือสิบสองรู พออีกรูเนี่ยเราเจาะนี่เราเจาะเราจะต้องเจาะอ่ะ ต้องเจาะให้มันสลับเป็นแนวฟันปลาให้อย่าเจาะตรงกันให้เจาะสลับเจาะสลับก็คือเราก็บิดบิดไม้แบบบิด จากที่เราขีดตรงนี้เราก็บิดบิดบิดมาให้มันอยู่กึ่งกลางกันนะครับ มันก็จะเป็นการสลับฟันปลาเนี่ยสลับฟันปลาเหมือนกันนะครับบนแถวบนแถวล่างเหมือนกันเลย อันนี้ ทดสอบแล้วอย่างที่ท่านเคยเห็นในคลิปที่ผมไปส่งเตา คือการไหลของแก๊สกำลังดีไม่เร็วเกินไป นะครับแล้วก็ไม่ช้าเกินไป นี่ครับ แต่ถ้าท่านอยากจะเจาะแค่แถวเดียวก็คือไปขยายเอา อย่างรูที่ผมเจาะนี่คือ เจ็ดจุดห้า มิลแต่ว่ามี ยี่สิบสี่ รูนะครับก็คือไม่ทำให้ใหญ่เอารูเล็กๆแต่เพิ่มจำนวนเอา นะครับ ถ้าท่านอยากเจาะแค่แถวเดียวก็ไปขยายให้เป็นแปดเป็นเก้าก็ได้ อ่ะ อยู่ประมาณนี้อ่ะ ทีนี้ ท่านที่ใช้ท่อเหลี่ยมล่ะถามว่าทำได้ไหมได้เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นแบบซุปเปอร์ซันหรือแบบไส้กลางเดี่ยว ถ้าเป็นท่อเหลี่ยมอ่ะท่านที่มีท่ออยู่แล้วก็เอาตามนี้เลย อ่ะอันนี้ผมเอามาตั้ง นอนเคียงกันนะครับอ่ะให้ยึดเป็นระยะนี้ก็ได้ครับระยะอ้างอิงมาแบบนี้เนี่ย อ่าตรงนี้ผมทำไว้อยู่ที่แปดอ่ะ ให้เป็นแนวทางอะวัดขึ้นมาแปดเซนก็จะเป็น plate แบบนี้นะครับถ้าท่านมี plate ก็อย่างตัวนี้เป็นสี่นิ้วก็เราซื้อ plate มาให้มันมามามาเจาะรูตรงกลางให้มันยื่นออกมาข้างข้างละนิ้วก็ได้ ก็ซื้อ plate หกนิ้วมาแล้วก็เจาะตรงกลางสี่เหลี่ยมแล้วสวมขึ้นไปตรงนี้จะเป็น plate เพื่อรับ รับกับก้นถังนะครับ อ่าส่วน ไอรูไอรูด้านนี้ก็เจาะอ้างอิงตามแนวนี้ก็ได้ครับอ่ะขนาดรูผมใช้ hole saw อย่างรูใหญ่ก็คือ hole saw ยี่สิบมิลนะครับเนี่ยอ่ะเจาะแบบนี้ให้ดู เนี่ย ด้านบนก็ อ่าก็รู สิบสองมิลประมาณสิบสองมิลนะครับเจาะ หรือท่านอยากชอบรูเยอะก็เจาะเยอะหน่อยก็ได้ด้านล่างไม่ด้านล่างไม่มีผลอะไรนะครับคือให้อากาศมันเข้าไปดีๆตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อยเชื่อมตะแกรงรับแบบตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าบางท่านทำเป็นฐานเตาก็ไม่ต้องมีตะแกรงก็ได้คือทำตะแกรงรองที่ด้านล่างฐานเตาเลย อ่ารูรูแก๊สอ่าชุดนี้อันนี้จะเป็นชุดใหม่นะเนื่องจาก ท่อที่ได้มาใหม่ค่อนข้างหนา สี่จุดห้า มิลเลยทีเดียวนะครับ อ่าดูขนาดความหนาก่อนอ่าจะมาอ่า จะมาอธิบายถึง อ่ะรูแก๊สอ่าเนี่ยผมเขียนตัวเลขให้ดูอ่ากองจับอ่าท่านก็ save ไว้ดูนะ อ่าแถว อ่าสองแถวเหมือนกันผมวัดจาก แผ่นเพจขึ้นมาสี่เซนจากแถวขึ้นมาสี่เซนอ่าแถวล่าง แถวล่างผมเจาะสี่รูนะครับแถวละสี่รู รอบด้านคูณสี่ สี่ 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 สิบหกใช่ไหมครับ แถวบนผมเจาะสามรูแต่ขนาดรูผมลดลงเนื่องจากว่า คำนวณจากปริมาณตัวนี้นะถ้าเราเจาะเท่ากันรูแก๊สมันจะออกไปเร็วเกินก็เลยลดลงหน่อย อ่ะ ก็คือถ้าเราลองเผาสมมุติว่าถ้ามันเผาแล้วเฮ้ยมันดูว่าแก๊สยังน้อยไปเราค่อยมาขยายเพิ่มเอาก็ได้นะครับใช้สูตรนี้นะบางท่านก็เอาเอาไปเจาะแค่แถวเดียวก่อนก็ได้อ่ะถ้าไม่พอแล้วค่อยมาเจาะเพิ่มจะมันจะได้ไม่ช้ำนะครับหรือเจาะแบบผมก็ได้ แต่นี่เดี๋ยวผมทำเสร็จผมจะ test ให้ดูก่อนเพราะมีเวลาจะ test ให้ดูว่า มัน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 พอกับตัวนี้ไหมแต่คิดว่าใกล้เคียงนะตัวนี้ตั้งยี่สิบสี่รู ตรงนี้เจ็ดสี่ยี่แปดตัวนี้จะยี่แปดรูแต่ว่ารูแถวบนเนี่ยจะเล็กกว่าเพราะฉะนั้นก็เลยคิดคำนวณว่า มันน่าจะมีความใกล้เคียงกันอ่ะถ้าเป็นท่อขนาดสี่นิ้วล่ะ สี่นิ้วก็วัดมาเท่ากันนะครับอ่ะสมมติอันนี้เป็นแผ่น plate นะแผ่น plate หน้าอกวัดขึ้นมา อันนี้ผมกำหนดจุดให้อยู่ประมาณอ่ะ เนื่องจากมันมันท่อมันเล็กนะเอาเอาแค่สาม สองแถวเหมือนกันแต่ว่าสามรู ด้านบนด้านบนสองเราเราก็เอารูสักประมาณ ประมาณเท่ากันนี้ก็ได้ครับเนี่ยหก เจ็ดจุดห้าอ่ะเจ็ดจุดห้ารูนี้นะครับนี่สามรู รูบน รูบนหกจุดห้าสองรูแต่ อ่ะแนะ อ่ะเคล็ดลับนะ อย่างที่ผมผมไอ คอมเมนต์ไปนะ ว่าจากแนวแนวนี้ขึ้นมานะประมาณยี่สิบเซนนะถ้าท่านมีแผ่นเหล็กท่านเอาตัดเป็นแผ่นมาเติมเลยนะเติมรอบเพื่อช่วยช่วยรับแรงมันเนื่องจากถ้าบางบางท่านมีเหล็กแต่ยังบางอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้นะใช้ไม่นานมันจะฉีกแน่ๆเลยตะเข็บนะให้ท่าน เอามาดามเลยรอบสีสีด้านถ้าเป็นแบบไส้กลางเดี่ยวนะครับไส้กลางเดี่ยวเน้นไส้กลางเดี่ยวเพราะว่า มันรับภาระเยอะมันเป็นห้องเผาไหม้ในตัวด้วย ดามสี่ด้านเลยให้มันแข็งขึ้น ครับเมื่อกี้กล้องดับไปนะครับอ่า หลังจากที่ อ่าพูดกันถึงการดามตรงนี้ใช่ไหมอ่า เมื่อเราเติมเติมเติมเหล็กตรงนี้โอบสี่ด้านนะมันเป็นมันเป็นทำที่เป็นห้องเผาไหม้ใช่ไหม อ่าเติมสี่ด้านแล้วส่วนที่เหลือก็ ที่เหลือจากจากไอจากตำแหน่งห้องเผาไหม้ขึ้นไปถึงถึงใต้ฝาเนี่ยท่านก็ใช้เหล็กตัวนี้ดามนะครับ ใครพอมีฝีมือเดินแนวยาวเลยหรือเดิน เดินแต้มนิ้วเว้นนิ้วก็ได้ครับเนี่ยเพื่อช่วยแรงดึงเพื่อเพื่อป้องกันตัวตะเข็บเนี่ยนะครับตัวตะเข็บนี่มันจะฉีกครับเนื่องจากบางท่านมีเหล็กก็บางแต่อยากจะใช้ก็แนะนำให้ทำแบบนี้ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมครับ ไม่มีผลนะครับ อ่าสี่นิ้วเนี่ยก็สามารถทำเป็นแบบท่อเดียวแบบนี้ก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าต้องระวังตอนใช้งาน อ่าเราจะเพราะว่าการใช้งานการเผาเนี่ยเราจะต้อง เราจะต้องหย่อนเชื้อลง เราจุดจากข้างล่างแต่จะมีการหย่อนเชื้อลงไปเป็นระยะระยะนะครับอ่าถ้าเป็นขนาดใหญ่ไม่เป็นไรเนี่ย ฟืนเราประมาณนี้แล้วก็หย่อนลงไปอย่างเงี้ยอ่า อ่าอย่างเงี้ย ซึ่งมันกว้างถ้าท่อใหญ่มันกว้างมันจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นท่อเล็กเนี่ยมันเราจะต้องระวังเรื่องการใช้งานอย่าหย่อนฟืนลงไปมากเกินไปทีละท่อนแล้วค่อยๆดูจากปล่องที่เราเจาะไว้นะครับอ่า มันมันมันใกล้จะหมดแล้วค่อยเติมไม่ใช่เราหย่อนไปทีละสามสี่ท่อนอันนั้นคือพอตันทุกดับควันเลย นะครับ โอเค เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอ่า ท่อซุปเปอร์ซัน ทำได้ทั้งเหลี่ยมทั้งกลมท่อเดี่ยวก็ทำได้เหมือนกันนะครับสี่นิ้วก็ทำได้แต่ต้องระวังเรื่องการใช้งานถ้าจะให้ดีก็คือห้านิ้วถึงหกนิ้วไปเลย ครับแล้วแต่บางพื้นที่บางท่านก็หาหาไม่ได้นะห้านิ้วหกนิ้ว อย่างนี้ก็คือเอาผมถึงบอกว่าความหนา ให้ท่านเน้นไปที่ความหนาสัก สามจุดสอง นะครับ เพื่อเพื่อ ประสิทธิภาพอายุการใช้งานจะได้ยาวนาน นะครับ มันโดนความร้อนบ่อยๆมันก็มีสิทธิ์แตกได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ท่อที่ผมใช้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หนา สามจุดสอง เหมือนกัน นะครับ เป็นท่อตัวนี้เส้นนี้สี่นิ้วนี่จะเป็นท่อนอกนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ท่านดูว่าตอนนี้ผมใช้ท่อแบบไหนบ้างอ่า อ่าอ่ากล้องหันมาทางนี้ อ่าเป็นนี่นะครับ ท่อซุปเปอร์ซันที่ใช้จะเป็นท่อแบบนี้นะครับเป็นท่อนอกอ่าให้ดู ตัวหนังสือก็แบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ท่อเก่านะครับเป็นท่อเขาเขาเก็บไว้ใน เนื่องจากเขาว่าร้านร้านใหญ่เขารับซื้อมาแล้วเขาเก็บเขาทาแลกเกอร์เก็บไว้แต่ว่าน่าจะเก็บไว้นานแหละ แต่ข้างในก็คือยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ไม่มีผลกับการใช้งานนะครับ หนาด้วย สามจุดสอง เลยตัวนี้ หรืออีกเส้นหนึ่งกำลังมีโปรเจกต์ว่าจะทำ ทำเพื่อทดลองหา นี่จะเป็นท่อ steam นะครับอ่ะดู ไม่มีเครื่องมือวัดก็จะเป็นท่อขนาดสี่นิ้วเหมือนกัน สี่นิ้วตัวนี้ วัดภายนอกได้ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน สิบเอ็ดจุดสี่ เหมือนกันแต่ว่าความหนานี่ต่างกันเลย อ่ะ อ่ะ ดูนะครับเห็นไหมครับความหนา อันนี้เป็นท่อไร้ตะเข็บเลยนะครับ นี่นะครับ ซึ่งราคาต่อต่อเม็ดก็ค่อนข้างแพงเอาเรื่องอยู่ ครับ อ่ะให้ดูความหนาตัวนี้อีกทีว่ามันหนาจริงหรือเปล่าท่อ อ่ะเดี๋ยวต้องหันมาเป็นท่อเหลี่ยมที่ใช้นะครับ จะเป็นจะเป็นรุ่นใหม่ครับเดี๋ยวเร็วๆนี้จะเปิดตัวให้ทุกท่านได้ สัมผัสได้รับชมกันนะครับอ่ะ ความหนา สี่จุดห้า นิ้วนะครับ อ่ะ
สี่จุด
ต่อ
สี่จุดห้ามิล
เอ้สี่จุดห้ามิล อ่าโทษที นะ ต่อเม็ดเนี่ยคำนวณแล้วเนี่ยอย่างท่อนนี้ท่อกลมห้านิ้วหนา สามจุดสอง นะครับ เคยชั่งกิโลดูแล้วมัน สิบ สิบจุดสี่ กิโล สิบโลสี่ แต่ท่อนนี้ต่างกันเลยครับ
สิบหกจุดสี่
ตัวนี้จะเป็นสิบหกโลกว่า นะครับต่อเม็ด ถามว่าน้ำหนักทำไมมันเพิ่มมาตั้งเยอะตั้งแยะเพราะความหนาครับความหนามันเกือบ สี่จุดห้า มิลคือความหนา สี่จุดห้า มิล อันนี้คือให้ให้ดูแค่ แค่ท่อนเดียว นะครับ อ่า สี่นิ้วกับห้านิ้วนะครับพ่อกับลูกเลย ครับแต่ทำได้เหมือนกันเพียงแต่ว่า เอามาดูอีกทีขนาดรูแก๊สเนี่ยตามที่ผมบอกกันแหละสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับถ้าเป็น ถ้าเป็นซุปเปอร์ซันเราก็ไม่ต้องเจาะตรงนี้เพิ่มนะครับแต่อ่าแต่ที่ท่านถามมาก็ดีละจะได้ตอบไปทีเดียว ที่ถามว่า ท่านจะใส่ท่อแก๊สแล้วท่านจะเจาะรูเพิ่มเนี้ยจริงๆถ้าเป็นแบบท่อเดี่ยวท่านไม่ท่านไม่ต้องไม่ต้องมีท่อแก๊สนะครับท่านเจาะรูตามตำแหน่งที่ผมทำให้ดูเนี่ยห้ารูเลยนะครับ ห้ารู สี่ด้านก็เป็น ยี่สิบรูละ อ่าใช้รูขนาดนี้ก็ได้ครับเนี่ย ถ้าท่านไม่แน่ใจก็เอาแถวเดียวก่อนนะ เจ็ดจุดห้า แถวเดียวเลย สี่ สามสิบสองรูเนี่ยก็ อ่ะถ้าไม่พอแล้วค่อยมาเพิ่ม นะครับ ส่วน แบบนี้อ่าถ้าให้ชัวร์นะครับเนี่ย มีหลายท่านเคยเคยผู้ ท่านผู้มีความรู้ท่านเคยให้คำแนะนำมาว่า น่าจะเจาะรูตรงนี้นะครับเจาะรูสักสองรูเล็กๆด้านละสองรูก็ได้คือรอบด้านรูสักสองมิลครับเจาะเพื่อระบายพวกน้ำมันทาน้ำมันดินสารทาน้ำมันดินให้มันเผาไหม้ไปเผาไหม้ในนี้นะครับก็ดีครับ ครับผม ก็ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมอ่ะ นี่ครับระยะระยะแหวนจากนี่ก็แล้วแต่ว่าถังใครถังมันนะครับเนี่ย ท่านเชื่อมจากนี้ก่อนส่วนที่เหลือตอนท่านเจาะถังแล้วท่านก็วัดจากปากถังจากก้นถังปากถังมาเท่าไหร่ก็จะเป็นระยะ วางตัวนี้นะครับแล้วค่อยเชื่อมไล่แนวไป อ่าคลิป คลิประยะแนวเจาะก็ผมก็ทำไว้ชุดหนึ่งแล้วชุดก่อนๆนะท่านก็เลื่อนเลื่อนไปดูนะครับอันนี้เป็นการ การมาบอกกล่าวกับไอ้เรื่องท่อสี่นิ้วแหละแล้วก็อธิบายความต่างระหว่างท่อเดี่ยวกับท่อ ท่อคู่นะครับว่ามันต่างกันยังไง อ่า อันนี้อ่าถ้าถ้าเรามองอ่ะเพิ่มเติมไปไหนๆก็ ถ้าเรามองจากด้านล่างมันจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเรามองจาก จากด้านก้นนะความต่างมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ คือแบบซุปเปอร์ซันเนี่ย เราจะมองเห็นมันโล่งหมดเลย ไอ้พวกนี้จะยื่นไปไปที่ก้นถังหมดเลยนะครับจะยื่นอยู่ประมาณเนี้ยประมาณนิ้วกว่าเนี่ยแหละ มันจะเหลือพื้นที่ให้สำหรับ ผมยื่นไปเนี่ยบางท่านเขาก็จะยื่นไม่เยอะของผมนี่ยื่นยื่นให้ นิ้วกว่าไปเลย นะครับ อ่ะเพิ่มเติมไว้เท่านี้ครับใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาครับผมขอบคุณครับ